ให้ดูความหลากหลายของดอกไม้นะคะนี่เขาปลูกผสมแปลงนี้เขาปลูกผสมผสานนะหลายสีหลายดอกหลายขนาดนะคะ ดูอันนี้สีเหลืองอันนี้สีชมพูอันนี้สีขาวแต่ว่าสีขาวนี่ดอกเล็กแต่มันหลายชั้นนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะวันนี้จะพาชมสวนดอกไม้นะคะที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะทุกคน เราจะขึ้นรถไปเที่ยวกันแล้วนะคะขึ้นรถคันนี้ค่ะโอ้
ร้อน
ร้อน
ที่ไหน
พาทุกคนมา ถึงสวนดอกไม้แล้วนะคะ
ใช่เหรอ
เนี่ยดอกงิ้วใช่ไหมที่เขาไปทำเป็น น้ำงิ้วอ่ะ ใช่นั่นไงต้นมันมีหนาม ทำไมแถวนี้เขาไม่เก็บกันอ่ะ ดูดิ นี่บานเลยเยอะมาก โอ้แถวนี้เขากินน้ำเงี้ยวเขาไม่เป็นหรอ ฮะ เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ เนี่ยอันนี้สวย ดูดิ ดอกไม้ยังงามอยู่นะคะแต่แดดแรงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเข้าทรงสวนคอสมอสต่อนะคะ ค่ะพามาเก็บทุกคนได้ดูนะคะดอกคอสมอใครจะมาเที่ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้ดอกกระบังงามนะคะ ดอกตูมก็มีค่ะดอกโรยแล้วก็มีนะคะนี่ดอกตูม ดอกมาโรยแล้วก็มีนะคะ นี่ดอกโรยแล้วก็มีนะคะแต่โดยรวมๆแล้วดอกกำลังงามอยู่นะคะ สวยอยู่ นี่ พาทุกคนมาถึง สวนดอกไม้สวนที่สองแล้วนะคะฟลอร่าปาร์คค่ะฟลอร่าปาร์ค นี่แผงที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ อันนี้อยู่ด้านในนู้นนะคะ เข้าไปในสวนกันนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดน่าอันนี้น่าจะเป็นชนิดเดียวกันไหมคะแต่ละว่า อันนี้สีขาว สีบานเย็น อันนี้เป็นสีแดง ข้างบนนี่ค่ะปลูกแบบผสมผสานกันเลยนะคะ สวยมาก สวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย นี่ ทุกคนใบหญ้าเยอะอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะคะเดี๋ยวใบหญ้าจะเก็บภาพ360องศาให้ทุกคนได้ดูนะคะ มีแต่ดอกไม้เท่านั้นเลยค่ะ ดู สวยงามมาก โอเคครบ360องศาแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไป ชมสวนดอกไม้โซนนี้นะคะ โซนนี้นะ แต่มาอยู่ข้างล่างนู่นเดี๋ยวเราต้องเราไปทางนี้นะคะ ไปค่ะ อยู่กัน อุโมงค์บาหลี โอ้โหสวย ดอกไม้สวยไหมเอ่ย นี่ โอ้ดอกไม้เยอะมาก สีเขาปลูกแบบโซนสีขาวบ้างสีชมพูบ้างสีแดงบ้างปลูกแบบผสมผสานบ้างหลายแปลงนะคะ แต่ดอกคอสมอสอยู่นู่น ไกลๆนู่นนะคะแต่จะไปดูว่า ดอกมันยังงามอยู่หรือเปล่านะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าดอกกุหลาบน่ะมันต้องเดินไปไกลมากเลยนะคะนู่นกุหลาบ อันนี้ดอกผีเสื้อ อันนี้ก็ดอกผีเสื้ออีกแปลงนะคะ เยอะมาก แต่ว่า กว่าไม้สู่ลูกหูลูกตาเหมือนกันนะคะดอกไม้สวยอยู่ นี่ดอกงามอยู่นะคะใครจะมาเที่ยวประมาณสัก ก่อนสิ้นเดือนนะคะน่าจะงามอยู่ค่ะแต่ถ้าเลยสิ้นเดือนเขาน่าจะเปลี่ยนดอกไม้นะคะถ้าไม่เปลี่ยนดอกไม้ก็คงไม่งามแล้วนะคะ ดอกงามอยู่ค่ะ ค่ะแถวนี้เขาตั้งให้ชื่อว่าสวนชิงช้างนะคะเพราะว่ามีชิงช้างแต่เราเดินไปอีกหน่อยก็จะถึงสวนกุหลาบแล้วนะคะ ค่ะพระสวนดอกกุหลาบนะคะกุหลาบพันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้เขาตัดไปแล้วส่วนหนึ่งเขาตัดแล้วก็มันก็แตกยอดอีกนะคะดูดิแตกยอดงามงามเนี่ย เขาตัดแล้วก็มันก็แตกแขนงอีกเดี๋ยวมันก็ออกดอกอีกนะคะ โอ้ยดอกงาม นี่อันนี้ แตกมาอีกแล้วก็พุ่งออกมาเป็น3ดอกนะคะนี่ แต่ดอกมันจะตุมอยู่นะคะ อันนี้ก็แขนงแตกออกมาเหมือนกัน นี่ยอดก็ตุมๆแล้วนะคะ ดอกสีเหลืองอยู่นู่น สีเหลืองสีแดง อันนี้อ่อนสีชมพูสีชมพูอ่อนสีบานเย็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะแต่สีแดงกับสีเหลืองอยู่ตรงนู้นนะคะ ส่วนกุหลาบไม่ได้ดอกกุหลาบแบบธรรมดานะคะแบบเอาไปช่อหนึ่งได้หลายดอกนะคะเอาไปช่อแบบนี้เลย ช่อหนึ่งได้หลายหลายดอกนะคะแต่ว่าดอกจะไม่ใหญ่นะคะ นี่ ส่วนดอกใหญ่มันจะเป็นดอกพันธุ์นี้ต้นมันจะใหญ่กิ่งมันจะใหญ่กว่านะคะ นี่ตุมๆอันนี้ตุม4ดอก สวยค่ะ ค่ะนี่ดอกกุหลาบพันธุ์ใหญ่นะคะสีแดง พันธุ์ใหญ่ค่ะต้นสูงสูง อันนี้ต้นสูงแต่ว่าไม่มีดอก อันนี้พันธุ์สีเหลืองโอ้ยต้นนั้นสูงมากเลยอ่ะกิ่งนั้นอ่ะ สูงมาก
ต้นแก่นะดูมันหักดิ
เขาตัดแล้วมันก็แตกแขนงย่อออกมามันก็เป็นดอกช่อแบบนี้เนี่ยมันก็แตกออกมาโอ้โหช่อนี้หนามมันแหลมคมมากเลยนะ ใหญ่มากแต่ปลายยอดมันก็ออกแค่ดอกเดียวนะคะ นี่กิ่งนี้ใหญ่มาก นี่ แตกออกมาเป็นต้นก็เป็นดอกนะคะ อันนี้มันก็ตัดออกมา ตัดอย่างนี้มันก็แตก ออกมาเป็นแขนงแล้วก็ ปลายมันก็มีดอกอย่างนี้นะคะทุกคน
ถ่ายมุมสูงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จะได้เห็นภาพกว้างๆกันเลยนะคะ อันนี้เฉพาะด้านหลังนะคะ ไม่รวมถึงด้านหน้านะคะ
ค่ะใบย่าแวะพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ นี่มีคนมาเก็บเยอะเหมือนกันนะคะแต่ใบย่าเก็บเสร็จแล้วนะคะตอนเก็บไม่ได้ถ่ายภาพไว้ค่ะนี่เก็บมาเสร็จแล้วนะคะ ได้มาเยอะเลยหนึ่งกระเช้าค่ะ ใบย่าเก็บทั้งลูกแดงแล้วก็ลูกออกแก่ๆแล้วแต่ไม่ถือกับแดงจัดนะคะ ส่วนลูกออกขาวๆแดงๆชมพูชมพูนั้นอ่ะใบย่าจะไปฝากแม่ย่านะคะส่วนสีแดงนี่เป็นของคุณใบย่าค่ะ โอเคค่ะใบย่าว่าใบย่าแค่นี้พอนะคะตอนที่เรามาหยิบตะกร้าเมื่อกี้เราไม่ได้คิดไม่รู้ว่าเขาขายขีดละเท่าไหร่นะคะแต่เก็บมาหนึ่งกระเช้านะคะ แค่นี้พอค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ไม่ไหวนะคะ ไปแล้วนะคะ ค่ะพาทุกคนมาเดินสวนเบญจมาศอันนี้สวนที่3ของทริปนี้นะคะ นี่สวนเบญจมาศค่ะวันนี้เป็นวันที่14วันอาทิตย์นะคะคนเยอะมากๆค่ะเขาบอกว่าที่นี่เขารับจดทะเบียนด้วยนะคะทะเบียนสมรสค่ะ ดอกเบญจมาศก็สวยอยู่นะคะแต่ว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ เวลาถ่ายรูปก็จะติดแต่คนนะคะ นี่ดอกสีขาวดอกใหญ่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเปิดงานวันนี้เป็นวันที่2หรือว่าที่3นะคะ ดอกกำลังงามอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูทุกคนเดี๋ยวให้ดูคนนะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ เยอะมากด้านหน้าเขาขายของฝากของเสื้อผ้า ของกระจุกกระจิก ดูดิคนเยอะมากๆค่ะทุกคน ทุกคนดอกเบญจมาศแถวนี้นะมีแต่ดอกใหญ่ๆเท่านั้นเลยนะคะดูดิ มีแต่ดอกอ้วนๆใหญ่ๆค่ะ ใหญ่มากสวยมาก ต้นมันสมบูรณ์นะคะทุกคน อันนี้ดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กแล้วก็ตูมก็โอ้ย มันหลายชั้นมากเลยนะคะทุกคนแต่ก็สวยดีแบบนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มีแค่2ชั้นเองนะคะนี่ แต่มันสีมันหลากหลายมากค่ะ ให้ดูความหลากหลายของดอกไม้นะคะนี่เขาปลูกผสมแปลงนี้เขาปลูกผสมผสานนะหลายสีหลายดอกหลายขนาดนะคะ ดูอันนี้สีเหลืองอันนี้สีชมพูอันนี้สีขาวแต่ว่าสีขาวนี่ดอกเล็กแต่มันหลายชั้นนะคะ แล้วก็มีสีขาวสีขาวดอกใหญ่ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ดูดิคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ดูสุดลูกหูลูกตามีทานดอกไม้แล้วก็คนนะคะ ดู เยอะมาก
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.
꿈에서 깨어 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나오지 못했어. I don't wanna wake up, just wanna back up. 우리가 함께했던 곳으로. 난 너무 슬퍼 눈을 가렸어. 아무것도 보지 못하게. 넌 아마 내가 아는 미화된 기억 속에서 나를 찾고 있겠지. 더 많은 것이 변해 우릴 갈라섰대도 난 변하지 않았어. You know what have I done to you? I wrote my life, but before I sent it, you were far away. The song can never reach you.
이 노래를 듣게 된다면 이미 늦었어.
The song can never reach you. 아무 일도 없던.